สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนอีกแล้วนะคะ แอนแอนกับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดู Next Gen XL Plus เป็นรุ่น สี่ ประตูนั่นเองนะคะ ราคาตัวรถของเขาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้หล่อมากๆ มาดูกันเลยค่ะ คันนี้แต่งออกมาดูดีและหล่อมากๆเลยนะคะ ราคาเบาๆด้วยนะคะ แล้วก็แต่งสวยด้วยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ สามจุดที่เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนกันชนของเขานะคะ มาจากโรงงานเลยค่ะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ มีห่วงลากจูงนะคะ หนึ่งห่วงค่ะ พร้อมกันกระแทกด้านล่างนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ส่วนไฟนะคะ ไฟจะออกเป็นไฟทรงตัว C นะคะ เป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ มีครอบไฟด้วยเป็นสีดำด้าน ส่วนฝากระโปรงนั้นนะคะ ใหญ่มากๆ ลู่ลมได้ดีด้วยนะคะ เวลาขับเคลื่อนนั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อเป็นแบบ หก นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะ หน้ายางใหญ่ๆ สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนแก้มข้างค่ะ คลิปด้านข้างนะคะ เป็นสีดำนั่นเองนะคะ แล้วก็มีคำว่าเทอร์โบ กระจกข้างค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างแล้วนะคะ ครอบเบ้ามือนะคะ กันรอยนั่นเองนะคะ และตรงมือจับก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนกันสาดใส่เพิ่มเติมไม่ได้มีจากโรงงาน ราวหลังคาก็ใส่เพิ่มเติมด้วยนะคะ สติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าเป็นคนเลือกลายเองเลยนะคะ สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ และบันไดข้างนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ เอาดีไซน์ออกมาดีค่ะ กันลื่นไถลได้ด้วยนะคะ แล้วมีนะคะครอบ ครอบกระบะข้างนะคะ จะมีสลักนะคะ ทั้งสามจุดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ใช้ในเวลากางเต็นท์นะคะ ออกแคมป์นั่นเองค่ะ ส่วนไฟท้ายค่ะ ครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ไฟใหญ่มากๆเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ คือไฟจะสว่างมากๆเลยนะคะ รถตามหลังมาเห็นชัดเจนแน่นอนนะคะ และไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ที่ฝาท้ายเลยนะคะ ดีไซน์ออกมาดีมากๆนะคะ โลโก้ของเขานะคะ โลโก้ฟอร์ดยังคงความเป็นฟอร์ดของเขาอยู่ และมีตัวปั๊มนะคะ เป็นคำว่า Ranger เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ สามารถปรับกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาที่แผงแอร์ค่ะ แผงแอร์นะคะ คลิปด้านข้างเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีสี เทาแลมโบนะคะ คลิปด้านข้างสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ระบบไฟค่ะ มีมีระบบไฟเรือนไมล์นะคะ สามารถ เพิ่มแสงลดแสงได้ด้วยนะคะ ส่วนกุญแจจะเป็นแบบกุญแจหมุนนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ เพิ่มเสียงลดเสียงที่หน้าจอได้ด้วยนะคะ ฟังสายและรับสายได้ด้วยนะคะ ส่วนหน้าจออยู่ที่ แปด นิ้วค่ะ คอนโซลกลางค่ะ หน้าจออยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ มีโทรฉุกเฉินฉุกเฉินด้วยนะคะ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี สามารถเสียบสายชาร์จได้ ส่วนเกียร์นะคะอยู่ที่ หก สปีดค่ะ เบาะเป็นเบาะผ้านะคะในรุ่นนี้นะคะ ในรุ่น XL Plus สี่ ประตูนะคะ มีนะคะ ไฟออโต้นะคะ ในรุ่นนี้แอนถือว่าออปชันดีมากๆ และราคาไม่แพงมากนะคะ ลูกค้าคะสนใจนะคะ อยากนำรุ่นนี้ไปแต่งนะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ